พามาดูวิธีดัดใบ ตัวไหนมันงอมากเนาะ ตัวนี้มันแอ่นหลังเลยเนาะ มันแอ่นไปข้างหลัง แอ่นเยอะ กับดุ้งตรงใต้ใบ นี่วิธีทำแบบฉบับของช่าง ก็จะหาไม้ แบบ ยาวๆมาอัดมันแล้วก็ ใส่แคมอัดมันตีตะปูล็อก แบบนี้ แล้วก็ลงยูริเทนเนี่ยวิธีทำแบบฉบับของช่างนะ เพราะว่ายูริเทนนี่จะเป็น เคลือบเนื้อไม้แล้วก็แข็งแข็งแล้วมันก็จะอยู่ตัว ช่างก็จะทำอย่างนี้แหละ เอามาใส่ไม้ตรงนี่แบบมันดีๆ เป็นเด้บางตัวก็เป็น แล้วก็พอมันเราลงยูริเทนหนาๆพ่นสีเข้าไปปุ๊บ มันก็ จะทรงรูปมันดังเดิม คือถ้าเราทายูริเทนใหม่ๆนี่ เนื่องจากยูริเทนมันเป็นน้ำเนาะ ไม้มันก็จะตอบสนองกับน้ำนั่นแหละบิด บางตัว ก็วิธีแก้ไขคือเราเอามาลงซ้ำ ลงยูริเทนซ้ำยูริเทนข้นๆหน่อยนะ ปุ๊บแล้วก็เอามันมาอัดกับแบบที่เราทำเนี่ย แล้วมันก็จะอยู่นะเราโตทำเงี้ยมันอยู่ อัดตะปุกตะปูนี่ทำแบบไว้ ส่วนมากที่เจอมันก็คือมีแต่แอนหลัง แอนหลังเยอะ นะครับ แอนยังไง แอนหลังเพราะว่าตอนเราถากบาง บางไปหน่อยมันจะแอนเลยแหละ พยายาม ไม่ค่อยควักอะทุกวันนี้ไม่ควักจะหนักเท่าไรช่างมัน เพราะว่า ตัวนี้ก็จะงอมากนะงุ้มอย่างนี้เลย เนี่ยวิธีทำแบบฉบับของช่างตัดไม้ เป็นอยู่ แต่ว่าไม้ มันก็เป็นทุกไม้แหละแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะพี่น้อง คล้ายๆแบบว่า10 ใบเห็น3 ใบ ที่ช่างเรานะ ที่เราโตทำเนี่ยจะเห็นอย่างนั้นแหละ10 ใบจะเห็นอยู่3 ใบ ที่ เสียไม่ใช่ว่าเสียแล้วใช้ไม่ได้เด้ เราโตก็จะเอามาทำอย่างนี้แหละ ปุ๊บมันแล้วก็ลงยูเทน ซ้ำอีก ปุ๊บทีนี้กลายเป็นแข็งเลยทีนี้ แล้วก็ไอ้ไม้สะเดานี่มันตอบสนองกับยูริเทนดีอยู่พี่น้อง ดูดดี แต่ว่าไม้สะแบงไอ้ที่เราโตเคยบอกว่าไม้มะค่า แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่เด้ไม่ใช่ไม้มะค่า มันคือไม้สะแบง ไอ้นั่น ลงยูริเทนแล้วไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าเลยพี่น้อง แถมลอกอีกต่างหากเด้ เจอแดดเข้าไปลอกแต่พวกนี้ไม่เป็นไร ซึม2 เดือนเราเอาลงมามันยัง เงางบเลยไม่เป็นไร ไม้สะเดาเนี่ย แต่ว่าไม้สะแบงนั้น ยูเรเทนไม่ติดเพราะว่าไม้สะแบงมันมีน้ำมันอยู่ในตัวของมัน อย่างทนนะ นั่นนะ เหลืออยู่ชุดหนึ่ง ตัวที่มุนๆแหละตัวนั้นละ 8,000 ใครใช้หาไม้สะเดาได้ก็โลโตว่าผ่านอยู่ ยูเรเทนนี่มันช่วยให้ ไม้แข็งขึ้นทนขึ้นเด้ น้ำ เอา50-50ไหม ทินเนอร์ยูเรเทน50ยูเรเทน50หรือเอา30-70ที่แรก ก็ได้ที่แรกแล้วก็ซ้ำสองก็ครึ่งครึ่ง แต่ก่อนเราตัวเอายูเรเทน3 70ทินเนอร์ยูเรเทน30ไม่ค่อยดี มันเหนียว เอาเป็น 50-50หรือว่าเอาทินเนอร์ยูเรเทน70-30ก็ได้ แต่ว่า50-50นี่ มันยังข้นอยู่ดิ เอาเป็น60ทินเนอร์ยูเรเทน60ยูเรเทน40ก็ได้ เพราะว่าเราต้องการให้ทินเนอร์ยูเรเทนมันซึมเข้าไป ในเนื้อไม้นะปึ๊บ ตัวนั้นสำคัญอยู่ทินเนอร์ยูเรเทน ให้มันไป ไล่ไอ้พวกกรอบๆแล้วกลายมันจะกลายเป็นแข็งพอน้ำไม่เข้า ไม้มันก็จะอยู่ได้นานนะครับ อันนี้ไม้แก่อยู่เด้ ไม่ว่าไม้อ่อนไม้แก่เป็นหมดเด้บิดขอบอะขอบไม้เป็น สมมติอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาขอบไม้มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเสียนี่ขอบมันจะเป็นขาวๆแต่ถ้าเราเอาแก่นข้างใน มันจะไม่ค่อยเป็นไร นะครับ นี่คือไม้แก่ แล้วก็พวกตา ห้ามเอา ตาพวกนี้ห้าม เป็นเด็ดขาด อาการมันจะเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ นี่ ตาไม้เนี่ยมันหักแต่มันไม่หลุดเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตา เห็นไหม ฮึบฮึบฮึบเนี่ยมันหักแต่มันไม่หลุดเด้ เนี่ยมันแตกอยู่ข้างใน ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปแล้วเห็นถ้าได้เอาลงมาแล้วเห็นอย่างนี้ก็ ส่งมาเคลมให้ช่างทำให้ใหม่นะได้นะครับ เอาค่าแรงค่าส่งก็พอ ทนเด้ไม้สะเดา นี่ยังแข็งอยู่นี่ อันนี้เลยนี่ ขึ้นไป2 เดือนเกือบ3 เดือนไม่เป็นไรสภาพยังดี นะครับ สะเดานี่ว่าผ่านอยู่สำหรับเราตัวนะ ถือว่าสุดยอด สุดยอดเลยแหละ นะครับ พามา ดูวิธีแก้ไขอาการไม้บิดของช่างนะ นี่ก็คือวิธีทำแบบฉบับของลอตโต้โซลาร์เซลล์นะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ